สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทย กะหาต้นไม้ด่างมารีวิวอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทย เที่ยงวันนี้ได้ต้นไม้ด่างอะไรมารีวิวหรือนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย ต้นเปเปอร์โรเมีย ด่างหรือเปเปอร์หยกเขียวนะอ่าที่โถงามขนาดท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งโน้นนี่ เปเปอร์โรเมียนี่เป็นไม้ฟอกอากาศเป็นไม้ประดับสวยงาม ปลูกไว้ที่ไหนก็จะสวยงามที่นั่นเห็นบ่นี่นี่เป็นยก เป็นไม้ด่างเปเปอร์หยกเขียว หรือเปเปอร์ด่างเปเปอร์โรเมียคุณตาวิถีไทย นี่ปลูกไว้เป็นไม้ฟอกอากาศจริงหรือเพิ่นว่าเออแม่นท่านผู้ชมไหม นี่เขาซื้อมาแล้วเขาเอามาปลูกไว้ในกระถางเนาะเอาไปไว้ในห้องนั่งเล่น เอาไปไว้ใน เอาไปไว้ในห้องรับแขกนี่เอาไปโต๊ะ ไอ้ไม่อย่างกับโต๊ะชูตู้โชว์ก็ได้เนาะอยู่นี่เป็นเวลาที่เขาพวกโชว์รูมห้องโชว์ห้องอย่างนี้นะสิเอาต้นเปเปอร์โรเมียด่างนี่เออเปเปอร์เปเปอร์หยกเขียวนี่ ไปวางไว้นี่เฮ็ดให้บรรยากาศแถวนั้นนี่สดชื่นเพิ่นว่าเป็นไม้ฟอกอากาศได้คุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่าสวยงาม ในเรื่องของความเป็นมงคลความมีเสน่ห์เด้มีอยู่บอกคุณตาวิถีไทย ต้นเปเปอร์โรเมียวหยกเขียวนี่ เว้าผิดเว้าถูกเนาะซื้อคุณตาวิถีไทยก็ยังบ่ทันได้จำฮอตแม่นเปเปอร์โรเมียอืมหรือเปเปอร์ด่าง มันงามท่านผู้ชมเอ๋ยโดยเฉพาะ ความงามของเขานี่อ่ามันเป็นที่สะดุดตา เวลาที่เอาไปปลูกไว้ บริเวณป้ายของโรงแรมนี่นี่ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าเวลาแขกมานี่มักสิมาเบิ่งนะเออมักขนาด ต้นงามๆแบบนี้เออโดยเฉพาะเขามาสะแมะใกล้ๆกับต้นเปเปอร์โรเมียด่างนี่เออปาทิโทซื้อเป็นภาษาอังกฤษเนาะคุณตาวิถีไทย ซื้อภาษาไทยเด้มีอยู่บ่มันน่าสิมีอยู่นะอืม เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยต้องไปเบิ่งว่าไอ้เปเปอร์โรเมียด่างนี่นะมันมีชื่อภาษาไทยว่าอะไรเนาะแล้วเราก็มาเขียนมานี่อืม นี่เป็นความด่างแบบ ธรรมชาติเห็นบ่นี่ บางอันก็ออกเป็นสีทอง อืม บางอันก็เป็นสีเขียวเป็นสีหยกนะประสานกลมกลืนกันสีขาวนี่สามสีผู้ใดท่านผู้ชมไหมสีขาวสีเขียวสีเหลืองนี่นี่อยู่ในต้นเดียวกันนะอยู่ในต้นเดียวกันเขาเรียกว่าสามสีสามกษัตริย์เปเปอร์โรเมียหยกนะอืมปฏิโทคุณตาวิถีไทยเออผมนี่เอาไปปลูกไว้บนบริเวณป้ายโรงแรมยังบ่พอยังเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณสวนต้นไม้มงคลของโรงแรมพร้อมเวลาที่ลูกค้ามากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงแล้วก็ข้าวเย็นนี่เพิ่นสิมองลงไปนะผู้จัดการต้นเปเปอร์โรเมียหยกอ่าหยกเขียวหรือเปเปอร์โรเมียด่างที่อยู่ในสวนนั่นน่ะอ่าเพิ่นมีขายอยู่บ่เพิ่นบอกอยากได้เอาไปปลูกอืมมันสะดุดตาเพิ่นว่ามันเป็นไม้ฟอกอากาศมันเป็นใบอวบอวบน้ำเนี่ยเป็นใบอวบน้ำมันเป็นใบอวบน้ำฟอกอากาศพร้อมเพราะว่าเพราะว่าอย่างคนที่เขาไปปลูกไว้นี่เขาคิดการไกลเลยว่าเวลาที่อ่าเอาต้นอันนี้ไปปลูกไว้นี่บรรยากาศแถวนั้นมันสิสดชื่นเออเออป่าทิโทผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าทางโรงแรมของเราไม่มีขายครับอืมแต่เรามีเพื่อมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับลูกค้าที่มาจัดกิจกรรมที่โรงแรมมาพักที่โรงแรมเพิ่นว่าโอ้ได้การได้การเปเปอร์โรเมียอ่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากถ้าเราเอามาจัดเป็นกระเช้าต้นไม้มงคลให้กับลูกค้านี่เขาก็สิเกิดความประทับใจนี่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 ไม่รู้ลืมเลยแหละบางคนบอกว่าโอ้โรงแรมใดเนาะคุณตาวิถีไทยบอกแน่เพิ่นว่า <laughs> เออเดี๋ยวสิไปพักเดี๋ยวสิไปจัดกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนาประชุมเชิงวิชาการนี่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 เออได้เปเปอร์โรเมียหรือเปเปอร์หยกนี่หยกด่างนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะประทับใจมากนะประทับใจมาก <laughs> เออเออบจักซะผู้จัดการโรงแรมเพิ่นก็มีแผนที่สิประชาสัมพันธ์โรงแรมเพิ่นคือกันนะเอาป้ายชื่อโรงแรมนี่ติดใส่ในกระถางอันนี้พร้อมต้นเปเปอร์โรเมียนี้ไปอยู่ที่ไหน ป้ายชื่อโรงแรมเพิ่นก็สิไปอยู่หันว่าโอ้ โปเปเปอร์โรเมียหยกด่างนี้ ท่านได้แต่ใดมาเอ้า ก็ไปโรงแรมนี่สิจึงได้นี่ไหนโรงแรมไหนนาวันบอกนี่ไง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  ป้ายชื่อโรงแรมติดอยู่นี่ไงเพิ่นว่าเออติดอยู่นี่ไงเหรอเอารีบเฝ้าไปได้ เดี๋ยวสิหมดโปรโมชั่นก่อนเพิ่นว่าเออได้การได้การ <laughs> บาทนี้มาในห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย เปเปอร์โรเมียหยกด่างตัวนี้นะเออหรืออ่า เปเปอร์โรเมียด่างตัวนี้เอาไปปลูกไว้ที่กระถางมังกรได้เออคุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่า มันสวยงามมันสวยงาม เวลาที่ปลูกไว้ด้านหน้าแล้วนี่ เวลาที่อ่า คนที่มาซื้อทอง มาแลกเปลี่ยนทองมาขายทองนี่ก็สิเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าเพิ่นว่าโอ้ เปเปอร์ด่างต้นนี้กล้า กล้าเอามาเป็นกระเช้าของชำร่วยติเพิ่นว่าโอ้ บ่กล้าในใด ลูกค้าของเรานี่คือคนที่มีพระคุณกับเรา ถ้าหากว่าเรามอบกระเช้าของชำร่วย ให้กับคนที่มาซื้อทอง
กระโตกกระถาง
มาแลกเปลี่ยนทอง มาขายทองเออ เราไม่ ไม่คิดว่าเป็นของที่มีค่ามีราคาหรอกเพราะว่าอะไร เพราะว่า คน ที่
ที่มาทำเองภาษาอันนี้ทำเองบ่อันนี้
เราบอกเราตอบบ่ถูก ไปถามเราจะเจอซื้อมาจากใสแค่นั้น เปเปอร์โรเมียอันนี้ มันเป็นต้นไม้ ที่ เราซื้อมาแล้วก็เอามาเพาะพันธุ์ขาย แล้วเรา ก็ เฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยเพิ่นว่าเออปฏิโททิโท เออ ไม่ขาดทุนหรอกเพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองมาขายทองนี่คือผู้มีพระคุณเพิ่นว่า ถ้าหากบ่บ่มีพวกเขาแล้ว เฮากับบ่มีเงินมันว่าเออมันต้องอาศัย เราต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของเราที่มาซื้อทองว่าเออ <laughs> มื้อนี้คุณตามาซื้อหยังเพิ่นว่า มาเฮ็ดหยังล่ะ คุณตามาขายทองได้ เพราะว่าซื้อไว้เมื่อสมัยยังหนุ่มนี่ทองมันราคาถูก แต่ตอนนี้ทองราคาแพง ตาก็เอามาขาย เสร็จแล้วก็จะได้ต้นเปเปอร์ด่างอันนี้ไปปลูกได้ด้วยไหมเห็นว่าได้ได้ได้คุณตา เพราะว่าคนที่มาซื้อทองมาขายทองมาแลกเปลี่ยนทอง ทุกคนจะต้องได้ต้นไม้มงคลเออถ้าบ่เอาอันนี้เอาอย่างอื่นก็ได้นะ เอาพวกบอนสีก็ได้ชายชนฮกหลงเออพระนครนี่เออหรือจะเป็นกวนอูก็ได้มาโอ้ได้เบิดได้เบิดนะ <laughs> โอ้บกขาดทุนเนาะเพิ่นว่าบกขาดทุนได้อืมในห้างทองเพิ่นบอกบกขาดทุน เราคิดว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าเพิ่นว่าเออคัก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  <laughs> คุณครูยกเอาเปเปอร์โรเมียอันนี้เข้ามาบอกว่านักเรียน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงศิลปะ ครูจะให้พวกเธอวาดและก็ระบายสีต้นเปเปอร์โรเมียด่างอันนี้นะอ่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษได้เออแสดงว่าบ่แม่นต้นภาษาไทยบ่แม่นต้นของอ่าของประเทศไทยเฮาดอก เพราะว่าสังเกตเบิ่งถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษจะเป็นต้นไม้พื้นถิ่นอื่นบ่แม่นของประเทศไทย แต่ว่าเอามาปลูกในไทยได้ไหมได้นะกลมกลืนได้ทุกชาติทุกภาษาว่าซั่นเออเปเปอร์โรเมียด่างหรือเปเปอร์หยกเขียวนี่เนี่ยเป็นไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจอ่าไปปลูกอยู่ไสกะสิฟอกอากาศอยู่หั่นเพิ่นว่าอืมวิถีไทยกะเฮียนอยู่ห้องนี้ เด็กชายวิถีไทย เธอขยับเข้ามาใกล้ๆสิ เธอวาดได้ไหม ดูสินี่ เธอวาดเธอระบายสีได้หรือเปล่า กระเถิบเข้ามาใกล้ๆเพิ่นว่า โอ้ ได้ครับครูครับ แต่มันจะยากสักหน่อย เพราะว่าต้นเปเปอร์โรเมียด่างนี่นะมันเป็นอะไรที่วาดยาก เห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ใบของเขานี่ รูปทรงก็วาดง่ายอยู่ แต่เวลาจะลงสีที่เป็นความด่างนี่ มันลงยากคุณครูครับ เห็นไหมนี่ มันไม่รู้จะลงยังไง ป้ายป้ายยังไงก็ไม่รู้นี่นี่เปเปอร์โรเมียด่างนี่ อืมปัดทิโททิโท เอ้า ก็พยายามนะ คุณครูบอก คุณครูครับ ถ้าผมจะใช้ต้นเปเปอร์โรเมียด่างนี่มาเป็นต้นไม้เศรษฐกิจจะได้ไหมครับ คือผมจะเพาะพันธุ์ปลูก เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ แล้วก็เอามาขายจะได้ไหมครับ คุณครูครับ ได้วิถีไทย เพราะว่าอย่าง เพราะว่าคูมือนี่ คนที่กลับมาจากกรุงเทพมหานคร กลับขึ้นมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนี่ ขึ้นมาปลูกต้นไม้ขาย มาขายร้าน มาขายส้มตำ มาเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง มาเปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไป และก็คนหลายคน ขายต้นไม้นะ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตพร้อม เออ ส่งขายทางเคอรี่ เป็นกิจกรรม เป็น อ่า เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นอาชีพ อ่า อุตสาหกรรมภายในครอบครัว เออ ปลูกพ่อแม่ลูกนี่ มาปลูกคุณตาคุณยายมาปลูกนำกัน เสร็จแล้วก็ส่งขายนะ ใครที่มีเว็บไซต์ ใครที่มี Facebook ใครที่มี Instagram ก็โพสต์ลงไปแล้วก็ขายนะ ส่งขายทางอินเทอร์เน็ต อืม บรรจุหีบห่อ ดีมากวิถีไทย คุณครูสนับสนุน อืม เดี๋ยวครูจะไป อุดหนุนเธอนะว่าสั้น ครับคุณครูขอบคุณมากครับ บัดนี้ มาในระดับมหาลัยนะ ในระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัย การศึกษาค้นคว้า การรวบรวมข้อมูลเปเปอร์ด่าง โรเมียนี่ อืม คนที่เอามา อ่า คนที่เอามาทีแรกเป็นไผ เออ เอาเข้ามาในประเทศไทยนี่ เออ นำเข้ามา ซื้อเปเปอร์โรเมียนี่ ด่างนี่หมายถึงอะไร มันต้องมีความหมายละ แปลเป็นภาษาไทยหมายถึงต้นอะไร เออ ไม้ฟอกไม้อากาศตัวนี้ อืม แล้วอยู่ในตลาด นี่นะตลาดค้าการค้านี่ต้นนี่ราคาเท่าไหร่ ซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่เนาะ ไปสืบค้นคว้ามา อืม วิธีการขยายพันธุ์ขยายแบบใด เอามา แล้วก็มารวบรวมเป็นเล่มเป็นหนังสือ อืม ให้เครดิตเพิ่นแน่ได เอาข้อมูลมาจากไหน ก็เขียนให้เพิ่นลงไปว่าอันนี้มาจากข้อมูลตัวนี้เด้อ อันนี้ข้อมูลมาจากตัวนี้เด้อนะ เพื่อสิได้เอามาเป็นบทอ้างอิง อืม บัดนี้ อ่า คุณครูเพิ่น อ่า อาจารย์เพิ่นบอกว่า โอ้ ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดเป็นเล่มไปแล้วนี่ เอาไปไว้ในห้องสมุดนี่มันก็แม่นอยู่ดอก คนเข้าไปสืบค้นหาข้อมูลได้อิสระเสรี แต่ในยุคนี้มันเป็นยุคโควิด สิบเก้า นะ ถ้าหากว่าเฮาสิเอาไปไว้ในห้องสมุด คนผ่านจุดคัดกรอง อ่า สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจล เว้นระยะห่าง social distancing ก็ตาม ก็ตาม แต่ มันก็อาจสิสุ่มเสี่ยงต่อการสิติดโควิดอยู่ดีนะ บ่ บ่ บ่มีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาจังซี่ซะ อาจารย์จะให้พวกเธอนี่รวบรวมข้อมูล แล้วก็เอาลงในเว็บไซต์ใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook นะ ใครที่มีโปรแกรมอะไรนี่ก็เอาลงไป ตั้งเป็นกลุ่มเป็นแอดมินพวกเธอน่ะเป็นแอดมินเพจ แอดมิน YouTube แอดมิน Facebook นะแอดมินยูเอ่อ Instagram หรือแอดมิน TikTok ใครที่อยากได้ข้อมูลอะไรก็คลิกถามเข้าไปในข้อความนะพวกเธอก็ตอบเข้าไป ถ้าหากว่ายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน ก็อย่าเพิ่งตอบบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาก่อนครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้รายละเอียดได้รับทราบในข้อคำถาม บัดนี้ ถ้าใครมีถามเข้ามาบอกว่ามีจำหน่ายไหมครับบอกว่ามีเลยเด้อเออเปเปอร์โรเมียด่างอันนี้นะเออเพราะว่าเราจะรวบรวมข้อมูลถึงไปจนถึงละการค้าการขายการแพ็กเกจบรรจุหีบห่อนะว่าราคาเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นนี้เท่าไหร่วิธีการขยายพันธุ์วิธีการบรรจุหีบห่อเพื่อส่งให้กับลูกค้าอย่างนี้เป็นต้นเรียนถึงขั้นนั้นได้ อืมขอบคุณอาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาห้องนี้ มากๆที่ได้เห็นข้อมูลไว้นะที่ได้ทำข้อมูลไว้บัดนี้ อาจารย์ที่เห็นเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าโอ้ คุณตาวิถีไทย เปเปอร์โรเมีย หยกด่างอันนี้หรือเปเปอร์โรเมียด่างตัวนี้นะ เอาไปปลูกไว้อยู่ใส่ก็สิมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเสน่ห์คือความสวยงามเออ ความคล้ายกับว่า มีแต่คนชวนให้มองชวนให้ชมชวนให้มีเสน่ห์ปลูกไว้นี่มีคนอยากทักทายปราศัยมีคนอยากเว้านำเจรจาต้าอวยเพราะฉะนั้นแล้วนี่ปลูกต้นไม้อันนี้ไว้นี่มันก็สิเป็นลักษณะแบบว่าเจรจาอย่างกับรู้สึกจะประสบผลสำเร็จเพราะเขาเป็นไม้ฟอกอากาศอยู่แถวๆนะ อ่าจะมีต้นเปเปอร์โรเมียนี่อยู่ในอยู่ในท่ามกลาง การสนทนาในเรื่องของธุรกิจการค้าอย่างมันสิประสบผลสำเร็จเพราะอย่างเขาสิ อ่าฟอกอากาศให้สดชื่นแล้วคนเวลาที่เรารู้สึกสดชื่นนี่เว้างานติดต่องานธุรกิจการงานอย่างนี้มันประสบผลสำเร็จเอาไหม ตกลง หนึ่งพัน ล้านเราจะมาลงหุ้นกันเพราะว่าเว้ายิ้มนัวหัวม่วนบ่มีความเครียดผ่อนคลายเพราะบรรยากาศมันมีออกซิเจนสดชื่นและก็ดูต้นเปเปอร์โรเมียด่างอันนี้มันสวยงามมันผ่านตาเข้าไปแล้วมันรู้สึกมีแหงนะมันเป็นความสุข เวลาที่เห็นต้นไม้ด่างที่มีความสดใสสดสวย ติดต่องานธุรกิจอย่างกับประสบผลสำเร็จเอออห่อหมกนำนะเออได้การได้การแต่ คุณตาวิถีไทยเอ้ย เวลาสิเว้าเกี่ยวกับข้อความเชื่อในเรื่องของต้นมงต้นไม้อะไรนี่ต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคุณตาวิถีไทยเด้อ มันจังบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์มันบอกครับอืมครับครับครับ คุณตากสิเว้าแบบนั้นคือกันว่า <laughs> เออบาดนี้ นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นบอกว่า คุณ เอ่อบ่แม่นคุณคุณคุณเอ่อเพิ่นไปหาคุณยายนะ ร้านอาหารของคุณยายนี่สิอยู่ตรงกลางพอดีอืม ร้านอาหารคุณยายอยู่ตรงกลาง ห้างทองอยู่ อยู่ไอ้ขวามือ โรงแรมอยู่ซ้ายมือนะมื้อนี้ไปหากินข้าวเที่ยงเนาะ ร้านอาหารคุณยายนี่ต้องมีต้นเปเปอร์โรเมียด่างแน่นอนอืมผู้จัดการไปไหนๆเอาไปก็ไปที่มื้อนี้วันหยุดเพิ่นว่าวันอาทิตย์วันหยุดฮะสบายสบายใกล้สิเที่ยงแล้วนี่นี่นี่เหลืออีกบ่กี่นาทีนี่จะเที่ยงแล้วนะ ไปไปไปเพิ่นว่าสั่งกับข้าวคือเก่าเนาะเพิ่นว่า ได้อืมยังแซบอยู่ ไปก็สวัสดีครับคุณยายคุณยายมีตินตินอยู่ลูกมือเพิ่นนะอ่า สองหนุ่มทานข้าวกันมาหรือยังล่ะมายังครับ กับข้าวเหมือนเดิมเด้อยายเด้อว่าซั่นกับข้าวเหมือนเดิมของในห้างทองนี่ อ่ากับเพรารวมไข่ดาวส่วนกับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการโรงแรมนี่ข้าวผัดไข่ดาวกินแซ่บๆนะ <laughs> เออ หลังจากที่กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเสร็จแล้ว ยายเราก็ยกเอาต้นเปเปอร์โรเมียอันนี้เข้ามานะ ยกเข้ามา ดูสิสองหนุ่ม มันเป็นต้นเดียวกันหรือเปล่ากับที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวนี่เปเปอร์โรเมียด่างหรือเปเปอร์หยกเขียวนี่ดูสิดูสิ ป้าคุณยายเอ้ยของแท้เห็นว่าของแท้ ที่คุณยายยกมาให้ดูนี่ของแท้เลยนะ งามสะดุดตา ดูแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่นยายเอ้ยเห็นว่าเป็นตะแพงเป็นตะแพง น่ารักเห็นว่าอืมยายก็มีโบราณดอก มีประมาณจักยี่สิบต้นนะพวกเธอก็แบ่งกันไปคนละ อ่าเอาเอาให้ยายไว้ปลูกแค่สองต้นพอนะเหลืออีกสิบ สิบแปดต้นนี่เธอเอาไปแบ่งกันคนละเก้าต้นกันแล้วกันนะ สันปาทิโท มีลูกค้าโทรมาบอกว่าผู้จัดการโรงแรม ผมนี่ อ่าช่วงผ่อนคลายเนาะสถานการณ์ผ่อนคลายจะไปพักที่โรงแรมพาครอบครัวไปพักที่โรงแรมของท่านนะสักสองคืนเออเปลี่ยนบรรยากาศพาครอบครัวมาเที่ยวนะสองคืนจองห้องไว้ผมหน่อยนะครับครับครับและผมอยากได้เปเปอร์โรเมียเออหยกเขียวเปเปอร์โรเมียด่างนี้นะเออ ผมไปกันสาม สามคน พ่อแม่แล้วก็ลูกนะโอ้สามคนสามต้นใช่ไหมครับเปเปอร์โรเมียสามต้นมา <laughs> สั่งจองไว้อีกนะ มีคนโทรเข้าไปหาในห้างทองเชกเช่นเดียวกัน ท่านในห้างได้ยินว่า ห้างทองของท่านในห้างเนี่ย มีต้นไม้มงคลมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับลูกค้าทุกคนใช่ไหมผมบอก ถูกต้องครับท่านประธาน มีอะไรให้รับใช้เนาะ พรุ่งนี้ผมจะไปซื้อแหวนทองนี่แหวนแต่งงานที่ห้างทองของท่าน ได้ยินว่าเดี๋ยวผมดูผมดูรายการของคุณตาวิถีไทยเมื่อเช้านะเมื่อตอนเที่ยงเมื่อตอนเที่ยง อ่าเปเปอร์ด่างสวยงามมากบะซันโอ้ เออ ท่านจัดให้ผมได้ไหมครับ ได้ครับได้ครับยินดีมากที่ได้รับใช้ เดี๋ยวผมจะจัดให้สองกระถางนะครับมาซื้อสองคนใช่ไหมเพิ่นมาครับ แหวนแต่งงานต้องสองคนเพิ่นมาโอ้ได้การได้การก็เลยมานี่แหละมาหายายนี่แหละตอนเที่ยงนี่เออปฏิโททิโท เออหลังจากที่ อ่าวิดีโอ YouTube คุณตาวิถีไทย ปิดปุ๊บลงเนาะคือคือเบิดเวลาลง ก็มีคนโทรมาทันทีเลยผมก็เบิ่งคือกันนะผมก็เบิ่งคือกันยายก็เบิ่งผู้จัดการก็เบิ่งได้ห้างก็เบิ่ง ลูกค้าก็ดูเพิ่นว่าเออมีที่ผู้ติดตามคุณตาวิถีไทยก็พอประมาณนะ ประมาณ สองสามพันนี่แหละบ่หลายปานใด ก็โทรเข้าไปนะที่โรงแรมแหน่ที่ห้างทองแหน่นะสั่งจองห้องพักสั่งจองทองลายนั่นลายนี่ แล้วก็ติดท้ายด้วยจัดให้ผมหน่อยนะผมอยากได้เปเปอร์ด่างเพิ่นว่าอ้าว จัดไปท่านผู้ชม <laughs> เออเอาแล้วเนาะสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มของท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดในช่วงขณะนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาละเดินทางไปใส่มาใส่ก็อย่าประมาทสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจล social distancing วัดอุณหภูมิเด้อเออเอาละสำหรับมื้อนี้ พระเอกของเรื่องสมาชิกใหม่ของบ้านวิถีไทยคือเปเปอร์ด่าง ไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ครับ ท่านผู้ชม